Hellcat.
สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่ยดีเดย์นะครับ วันนี้นะครับ ผมมีรถเก๋งขนาดกลางคันหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอจริงๆครับคันนี้นะครับ ก่อนที่จะดูรถเดี๋ยวผมขอแจ้งราคาก่อน แล้วคุณจะทราบว่าคันนี้คุ้มค่ากับราคาที่เราตั้งไว้หรือไม่ครับคันนี้ผมตั้งราคาไว้ 318,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่เราจะมีส่วนลดให้ท้ายคลิปนะครับสำหรับโปรโมชั่นดาวคูณ 2 ที่จัดให้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ Toyota Altis นะครับ 1.6G Dual นะครับ ปี 2013 ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ คันนี้จะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่เดี๋ยวติดตามทีละจุดชัดๆครับกับ ดีเดย์ รีวิวรถครับ
Hellcat.
โมเดลของ Altis ตัวนี้นะครับ ก็เป็นโฉมของปี 2013 นะครับ มาดูทีเดียวจุดครับ ไฟหน้าเป็น halogen reflector นะครับ สวยงามมากกระจังหน้านะครับ ใส่โครเมียมให้ไป 2 แถวนะครับนี่พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ ซึ่งเป็น part เดิมๆของ Toyota เลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะมีกันชนหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับ สีบรอนซ์สวยๆเลย คันนี้เป็นแม็กอลลอยโรงงานนะครับ ซึ่งจะมีให้ในตัวของตัว G เท่านั้นนะครับ ในส่วนหน้ายางคันนี้นะครับ เป็นหน้ายาง 175 นะครับ ซีรีส์ยาง 60 นะครับ เป็นขอบ 15 นะครับ ช่วยในการยึดเกาะถนนในการเวลาขับขี่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ คันนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะ ตกแต่งรอบคันไม่ว่าเป็นในส่วนของสเกิร์ตข้างนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ สวยงามมากครับคันนี้นะมือเปิดจับเป็นโครเมียมนะครับ สำหรับเก๋งขนาดกลางรุ่นนี้ต้องบอกว่าขายดีติดอันดับ1ใน 3 ของรุ่นปี 2013 เลยนะครับนี่เราดูรอบๆคันครับสวยงามจริงครับคันนี้นะครับ สภาพสีนะครับ มีการเก็บบ้างในบางชิ้นนะครับ ในบางชิ้นเท่านั้นนะครับ สวยมากครับคันนี้นะครับ เป็นตัว 1.6G นะครับ ไฟท้ายก็เป็นของไส้โฮโลเจนเหมือนกันนะครับ ตกแต่งโครเมียม part เดิมๆอุปกรณ์เพจของมันเป็นตัวของเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในครับคันนี้ไฮไลท์อยู่ที่ภายในครับสำหรับรถเก๋งคันนี้สวยจริงๆครับภายในเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Hellcat.
สำหรับภายในคันนี้นะครับ ก็เป็นเก๋งที่แบบว่า ผลิตมาให้สำหรับรถครอบครัวจริงครับ มันอยู่ในช่วงกึ่งของเก๋งใหญ่กับเก๋งเล็กครับอันนี้เป็นเก๋งขนาดกลาง ซึ่งถือว่านั่งสบายมากๆนะครับ ในส่วนของออปชั่นภายในครับ ก็เดิมๆเลยนะครับ มี Airbag 2 ใบนะครับ Airbag 2 ใบครับ ในส่วนของจอแสดงผลคอนโซลหน้าก็เป็นอนาล็อกนะครับ นี่แอร์ยังเป็นมือหมุนอยู่นะครับ นี่มีวิทยุเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้นะครับในส่วนของคอนโซลหลังคาก็ดูสภาพแล้วนะครับก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับไฟเก๋งยังใช้งานได้ปกตินะครับไมล์คันนี้อยู่เพียง 200,000 โลเท่านั้นเองนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่เกียร์ออโต้5 speed มีตัว shift lock เรียบร้อยนะครับในส่วนของเบาะหนังอยากให้ดูว่าเป็นเบาะเดิมๆจริงเจ้าของเก่า ดูได้เลยว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของเบาะหลังกันครับ
Hellcat.
เดี๋ยวในส่วนของช่วงเบาะหลังนะครับในช่วงข้างหลังนะครับก็ผลิตมาสำหรับนั่ง3คนได้แบบสบายๆเลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้ๆของอัลติสนะครับแล้วก็มีตัวพนักพิงสำหรับ3คนแบบสบายๆคือผลิตมาสำหรับรถครอบครัว5คนนั่งสบายๆเลยครับเดี๋ยวผมขอแจ้งโปรโมชั่นกันเลยครับคันนี้ผมตั้งราคาที่ 318,000 นะครับสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นผมลดให้ทันทีครับ 18,000 บาทครับส่วนโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน้ารถครับ
Hellcat.
สำหรับเครื่องของ Altis ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่พัฒนาขึ้นมาจากเครื่องตัว Altis ปี 2006 นะครับคันนี้เป็นตัว Twin Cam Dual 16 วาล์วนะครับกระบอกสูบเรียงแถวนะครับคันนี้แรงม้าสูงสุดถึง 110 แรงม้านะครับ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วคันนี้มีแรงอัดนิวตันเมตรถึง 150 นิวตันเมตรครับ 3,800 รอบต่อนาทีนะครับถือว่าเครื่องนี้ประหยัดน้ำมันแล้วรองรับ E20 แล้วด้วยนะครับคันนี้นะครับเครื่องไม่ผ่านการติดแก๊สทั้งสิ้นนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับส่วนประวัติรถเรามาดูกันเลยครับ ดูครับรอยข้างนะครับรอยข้างคานข้างนะครับรอยอาร์ครอยเจาะคานครับทุกจุดเลยนะครับรอยน็อตนี่ครับไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับคันนี้รถสภาพดีมากๆครับผมให้คันนี้ถึง 90% เลยครับดูรอยอาร์คที่เบ้าโช้คฮะ นี่ครับกลมทุกเม็ดคมทุกเม็ดเลยนะครับถือว่ารถคันนี้สมบูรณ์แบบแน่นอนครับผมให้เปอร์เซ็นต์ถึง 90% เลยเปรียบเทียบราคากับคุณภาพรถแล้วถือว่า น่าซื้อมากคันนี้น่าใช้มากครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางครับแล้วราคาไม่แรงครับคันนี้ผมตั้งราคาอยู่ 318,000 นะครับผมลดให้ทันทีเหลือ 310,000 300,000 308,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วโปรโมชั่นส่วนลดนะครับดาวเท่าไหร่ลดเท่านั้นยังมีอยู่นะครับถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นใครดาวให้ผม 20,000 ผมลดให้ 20,000 ดาว 30,000 ผมลดให้ 30,000 ครับคันนี้จะจัดไฟแนนซ์อยู่เพียง 248,000 เท่านั้นครับใครสนใจครับคันนี้นะครับติดตามเราได้ครับที่รถมือ2รถดีเดย์เก๋ง SUV ฟรีดาวน์ผ่อนถูกครับหรือในช่อง Channel YouTube นะครับใครกำลังติดตาม YouTube อยู่นะครับเข้าไป search ค้นหาเลยครับรถมือ2รถดีเดย์เก๋งราคาถูกครับก็จะเจอการรีวิวแบบนี้ทุกคันละเอียดยิบแบบนี้ทุกคันนะครับใครสนใจคันนี้ต้องบอกไว้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสวัสดีครับ